สวัสดีครับวันนี้มาพบผมเลยครับช่างเริ่ม เอ่อวันนี้มีมาสด้าสอง skyactiv นะครับเพิ่นมาเปลี่ยนผ้าเบรกยกชุดแล้วครับหน้าหลังพร้อมกึ่งจานเบรกอ่า แล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้อ่าคันนี้ เดี๋ยวจะถอดออกมากึ่งแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกอ่า อ่ามีอ่ามีเพิ่มน้ำมันเครื่องพร้อมอ่า คันนี้ครับมีชุดใหญ่เลย สี่รายการอ่ามีทำการกึ่งเบรกหน้าครับ ร้านเรามีเครื่องกลึงเฉพาะ ผ้าเบรกเลยครับคันนี้ ตัวนี้นะครับ กลึง อ่านี่ก็คือตัวกลึงแล้วครับ นี่ นี่คือตัวกลึงแล้วครับตัวนี้หน้าหลังเลย อืม พร้อมประกอบครับเหลือแต่ผ้าเบรกมา ครับผมข้างหน้ากระเกียร์จานมีเรียบร้อย พร้อมผ้าเบรกนะครับนี่ หน้าฝนนี่ บ่ว่าแต่คันไหนครับเปลี่ยนเบรกเบิดทุกคันเลยเพราะว่า น้ำเขานะครับมันก็ซ้ำฝนมีดเลย อ่า บัน ต้องดูตรวจเช็คครับเพราะว่าเบรกเขาอย่างน้อยอย่างไรอ่าถ้าเบรกอย่างน้อย บันไปกินดีดเบรกก็สิได้เปลี่ยนเบิด <laughs> อ่า คันนี้ก็จะมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เบรกหน้าเบรกหลัง อ่าแล้วก็มีน้ำยาหล่อเย็นครับเดี๋ยวน้ำยาหล่อเย็นไว้ก่อน ลงเลย ครับ ของเอด้วยป่ะ มีน้ำยาหล่อเย็นนำครับคันนี้ชุดใหญ่เลย อ่ามีกรองแอร์เพิ่มเติมเข้ามาอีกอันนึงนะครับ ข่าวโทรแจ้งเพิ่มมาเรื่อยๆผมเป็น เดลิเวอรี่ เลย โอเคครับเดี๋ยวจะทำการ ใส่เบรกเข้าไปเลยพวกน้ำมันลดลงเขาจังสิเปลี่ยนถ่ายนะครับ โอเคครับ อ่า เราทำการถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำยาหล่อเย็น อ่าสองอันนี้ผมเติมเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่เกียร์กำลังเติม นะครับแล้วก็จะลองสตาร์ท run-in เลย ลุมลังกับกึ่งเรียบร้อยอ่ากึ่งเรียบร้อยครับกำลังจะใส่หล่อ ใส่ระบอกลูกพี่ ครับผม อ้าวอ่าหลังจากเราเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปครับอันนี้มาวัดระดับน้ำมันเกียร์ว่ามันถึงเกณฑ์ป่ะ อืม นะครับ น้ำมันเกียร์ขีดสองพอดี เปลี่ยนซื่อๆครับเปลี่ยนถ่ายซื่อๆบ่ได้ฟลัชชิ่งก็เลยบ่ได้ใส่เครื่องดูด โอเคครับเดี๋ยวก็สิสตาร์ท run แล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องครับผม
อ่านะครับ ก็ได้ออกมาลองรถลูกค้านะครับ คันนี้มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ก็คือ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ แล้วก็ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มเติมช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนในผ้าเบรกหน้าหลัง พร้อมเจียร์จานเบรกเจียร์ดำนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาลองเบิ่งพวก เบรกนะครับ เบรกว่าปกติบ่เบรกอยู่บ่นะครับ เจียจานเบรกใบหน้าหลังเลยครับ อ่าแล้วก็จะมาไล่ความร้อน ไล่น้ำนะครับให้มันได้อุณหภูมิ อ่าตอนนี้ก็ปกตินะครับ
อ่า รถ เอ่อมาสด้าสองนะครับ skyactiv คันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยอ่า ก็จะมี น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ อ่าแล้วก็น้ำยาหล่อเย็น เกียร์เบรกหน้าหลังนะครับอ่า เกียร์เบรกหน้าหลังเปลี่ยนผ้าเบรกน้ำนะครับคันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยอ่าลองไปขี่ก็นี่ครับเหยียบเบรกดีๆนะครับจบไปที่เรียบร้อยครับใครสนใจเกียร์จานช่วงนี้หน้าฝนอ่าดูแลเบรกเจ้าของนำเพราะว่าถนนลื่น เบรกบ่ดีอาจจะจับบ่จับถนนโอเคครับใครสนใจร้านนัดอะไหล่ซิ่ง อากาศก็เจริญสีครับผมขอบคุณครับ